ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปขาย ID Marvel Snap นะ นั่นเองนะครับผมเป็น ID รองผมนะ ผมเล่น ID หลักแล้วไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ ผมก็เลยจะขายนะ เพราะผมจะทำโปรเจกต์ Noob to Pro กากไปเทพนั่นเอง หรือง่ายๆคือเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะ แล้วผมแบบมี ID นี้อยู่แล้วผมแบบ อยากทำ ID นู้นนะอยากเล่นแค่ประมาณ2 ID นะ ID นี้ก็ไม่ไหวแล้วครับขี้เกียจแล้วครับ <laughs> แล้วผมถ้าใครอยาก ซื้อ ID นี้ก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะ ผมจะขึ้นเฟซไว้แล้วกันนะ เฟซผมนะครับนะ เป็น ID ก็ใกล้อะ ถึงกล่องทองแล้วนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะก็อีกไม่กี่กล่องก็จะถึงกล่องทองแล้วมั้งเนี่ยอีกแค่2กล่องเอง สามารถถึงกล่องทองได้เลยนะท่านผู้ชมเพราะผมมีเครดิตดองไว้1,200นะกับ quest กล่องทองที่ยังไม่ได้เล่นนะท่านผู้ชมปลดไปไม่กี่เท่าไหร่เองนะกล่องทองตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ไม่เชิงกล่องทองไอ้กล่องตรงเนี้ย ทำ quest ได้เลย6 quest สามารถใช้ทองปลดได้นะครับท่านผู้ชม quest pass ก็ยังไม่ได้ทำนะ rank ID นี้ไม่ค่อยได้ไต่นะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับเมาส์ผมกลางๆ rank ID นี้เพิ่งถึงแค่นี้เองนะท่านผู้ชมขี้เกียจนะไม่มีเวลา นั่นเองนะแล้วต่อไปก็การ์ด pool 3มีทั้งหมด31ใบนะครับผมเอากล้องขึ้นตรงนี้ก่อน มีทั้งหมด31ใบนะท่านผู้ชมนี่จะมีออก้าวิสอะไรพวกนี้นะผมจะเลื่อนให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ด้วยแล้วกันนะทางซ้ายนะว่ามีอะไรบ้างอะไรนะถ้าผมไม่ลืมนะแต่ผมจะขึ้นเฟซตัวเองไว้แน่นอนนะเผื่อใครจะมาซื้อนั่นเองสามารถเสนอราคาได้ขายยกเมลไม่โกงแน่นอนครับผมนะ นั่นเองนะครับผมว่าเป็นเมลไก่นะต่อให้เป็นเมลหลักผมก็ไม่โกงแต่ไอดีหลักไม่น่าขายครับผมเติมพาร์ทไปแล้วเนาะเว้ยเนาะแล้วก็อยากเล่น ยาวๆง่ายๆคือเล่นหวังผมจะเอาไปแข่งด้วยแหละนะ พวกเดทไอเกมนี้นะผมแบบเก็บไอดีหลักไว้แข่ง นั่นเองนะครับ นะก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมพวกเดดพูแต่ขาดบาสนะถ้าท่านผู้ชมไปหาบาสเล่นกันได้ก็เดดพูก็จะเก่งมากนั่นเองนะท่านผู้ชมนะโทเค็นเหลือ2,300ท่านผู้ชมก็เปิดกล่องผมว่าแป๊บเดียวก็น่าจะได้พู4เพิ่มอีก1ใบหรือจะเก็บดองพู5การ์ดประจำเดือนของตอน re-season ยังไม่ได้หยิบเลยนะพู3นะท่านผู้ชมเพราะผมเห็นการ์ดแล้วมันสะทุนเกินนะแว็กโวนั่นเองนะท่านผู้ชมนะแล้วผมจะ ไปเล่นเดทนี้ก่อนที่ผมจะเล่น ID นี้ก่อนที่จะหายไปแล้วกันนะเล่นเดทอะไรดีเนาะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมเมาส์ผมแม่งกังมาก ผมจะเล่นเป็นเดททรอยแล้วกันนะเดทสลับมือใหม่ที่ดีมากเลยนะเดี๋ยวเตรียมดูโปรเจกต์ผมได้เลยนะ Noob to Pro นั่นเองนะผมจะเริ่มตั้งแต่สร้าง ID ใหม่เลยนั่นเองนะแต่ ID นี้น่าจะแบบไปแล้วล่ะท่านผู้ชม ไปสู่สุคติแล้วฮะ นะผม ผมเล่นเดทไหนดีวะเล่นแปะแล้วกันเดทอะไรไม่รู้ผมกิฟไปก่อนนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะขายดีนี้ก่อนนะท่านผู้ชมอันนี้ชื่อไม่ต้องแปลกใจนะฮะผมตั้งด่าเพื่อนผมขำๆเฉยๆนะ มัน <laughs> ก็เลยแปลกๆนะท่านผู้ชม มา โอเคผมจะลง Sunspot ก่อนเลยแล้วกันว่าผมจะปิดด้วย Storm นั่นเองนะครับนะถ้าใครซื้อไอดีนี้ผมไปก็สามารถไปเล่นตามผมได้นะผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นในที่อะไรอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันผมงงมากเลยว่าอยู่ดีผมก็หยิบมาเลย นั่นเองไม่รู้ด้วยเดดไลน์ ฟิวตรงกลางเป็นหินไม่ค่อยดีนะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเน็ตพิเรนนะผู้ชมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกตอนเนี้ยโอ้โอ้โอ้ผมเอานิ้วจิ้มตาเองนะผู้ชมตาแดงอ่ะแสบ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  ทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บ ผมเจอ Sunspot ท่านผู้ชมเห็นผมน้ำตาไหลไม่ใช่ไม่ได้เลียวๆท่านผู้ชมนี่แม่งเผื่อเอานิ้วจิ้มตาตัวเองเฮ้ย โคตรทรมานเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะท่านผู้ชมเมาส์ผมกลางเอ้ยเมาส์ตีตายเลย ไอ้เมาส์ fucking เมาส์ ผมจะ Iron Heart ไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วผมน้ำตาไหลเฮ้ยแสบเฮ้ย เผลอจิ้มตาตัวเอง โอ้ไม่นะ โอเคสวยที่ยิงพื้นที่กลางครับผมไม่งั้นผมโดนหินแน่นอน เขา snap เลยว่ะผมก็เฉยๆอะครับผมก็ไม่ได้อะไรอะครับก็มันคนมันจะตึงนะฮะ จูลี่ฮะโอ้โห ดึงทำการดึงเป็น โอ้ยผมน้ำตาไหลท่านผู้ชมผมแสบตานะดึงมันแดนเดวิลนะทำการอ่านนะฮะ โอเค ผมจะทำการเล่นอย่างนี้แล้วกันเพราะเขาอ่านผมไปก็เปล่าประโยชน์นั่นเอง ขิงเข้าไปอีก เอาเป็นไงท่านผู้ชมผมอาจจะจับตาเยอะหน่อยนะเพราะผมแสบตามากเลยเผื่อเอานิ้วจิ้มตาตัวเองนะโอ้โห เดี๋ยวเตรียมดูโปรเจกต์ใหม่ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนั่นเองเร็วๆนี้แหละ อาจจะไม่เร็วเนี่ยอาจจะวันนี้เลย <laughs> สวย ผม snap คืนเลย เพราะเขาต้องเลือกครับ ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน ไม่กี่วันทำไมฉันเลือกฉันเลย ไป let's go easy อุ้ย เขาเอาเรื่องว่ะแต่ประเด็นคือผมชนะป่ะ ใช่ไหม leader เอ้ยชนะอยู่ดีอ่ะ โหตึงๆอะครับนะถ้าใครสนใจ ID ก็ทัก Facebook ผมมาได้เลยนะครับนะคุยเรื่องราคากันได้นะเพราะผมไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่นะใครเสนอดีสุดหรือคุยกับผมถูกใจเดี๋ยวผมขายให้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะผมคิดราคานี้ใครอยากได้ก็เสนอมาแล้วกันนะ ID นี้นะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดสมัครติดตามกดแชร์กันด้วยนะผมเจอกันวันหน้าครับ bye จ้าก่อนจะไปกันนะอย่าลืมติดตามรอติดตามซีรีส์ใหม่ผมได้เลย Noob to Pro นะเล่นจากกากนะผมจะเป็นการสอนมือใหม่ด้วยว่า pool หนึ่งควรจัดยังไง pool สองควรจัดยังไงควรเล่นยังไงในช่วงเริ่มต้นนะเจอกันท่านผู้ชมนะ bye จ้าปรับ